สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ คลิปนี้กลับมาพบกับผมเพื่อเหรอครับเซลล์รักนะครับ ผมพามาเบิ่ง L ห้าสิบ นะครับ ผมมือนี้นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ผม เขามาไม่หลายอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่าเซลล์รักอะยกตัวอย่างนะครับ เลือกให้เบิ่งนะครับ อ่ายกตัวอย่างเป็นบางขั้นนะครับเนาะอ่ารถก็เข้ามาใหม่หลายหลายอยู่นะครับ เขามาเรื่อยๆอยู่นะครับ ผมอ่าแต่ว่ายกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ ผมสำหรับคันนี้นะครับรถปีหกห้านะครับ สภาพสวยๆนะครับยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับ ผมอ่ายางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับ ดาวพี่น้องโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ผมส่วนลดสามหมื่นนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดหมื่นบาทนะครับ ดาวเจ็ดหมื่นนะครับ ราคาอ่าดาวปกติกับดาวอยู่แสนหนึ่งนะครับ ผมเออส่วนลดสามหมื่นรับรถเจ็ดหมื่นบาทนะครับผ่อนหกปีนะครับ ดาวสูงค่างวดก็ถูกนะพี่น้องเด้อนะครับ ดาวสูงค่างวดก็ถูกนะครับ ผ่อนหกปีนะครับงวดย่อยเดือนละสองพันนะครับ ผมงวดใหญ่ก็อยู่ประมาณแสนเจ็ดพันพี่น้องนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยๆงามๆนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับเออขัดบ่เคยรื้อบ่เคยแกะนะครับ ผมพี่น้องคุณนะเห็นปะเดิมทุกจุดนะครับ ผู้ใดสนใจคันนี้นะครับก็โทรหาเซลล์รักนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่ง นะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ หรือว่าค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับเด้อนะครับ อันนี้รถมาจากจังหวัดหนองคายใกล้ๆเฮานี่นะครับ เอาผู้ใดสนใจก็โทรหาไม่ว่าจะเป็น add ไลน์นะครับค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ หรือว่าค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าหรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ผู้ใดสนใจสภาพสวยๆงามๆสภาพนางฟ้าจังซี่ก็ฝ่าๆเด้อพี่น้องนะครับหรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้นะครับผ่อนเป็นรายเดือนเดือนละเก้าพันนะครับเก้าพันกว่าบาทนะครับ หรือว่าเลือกผ่อนเป็นรายปีละสองครั้งจังซี่ก็ได้นะครับ ผมเนาะเออ